บอกว่าจะหาเจอไหม
เฮ้ยนี่ไงยังรู้ ยังไงยังไงคุณ damage เมื่อกี้ โอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้คือช่อง Filter Gaming เกม Free Fire
วันนี้ครับจะพามาดูปืนนี่ครับ เอส วี ดี ก็ตอนนี้เตอร์ใช้ skin เป็นอัตราการยิงหนึ่ง magazine บวกหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้มีอัพมาใหม่นะ นี่ไง มันมีมาใหม่นะ กอซ่า X เห็นไหม เอ็ม สองสี่เก้าเอ็กแล้วก็เอส
เอเอเก้าเอ็ก เอสวี
วี ดีวาย
ดีไอ ชาร์จบาเตอร์
Charge Buster เนี่ยอาวุธใหม่ทั้งหมดนะ
ทำไมเราไม่ทดสอบบัญชีก็บอกก่อนนะ
แล้วเนี่ยเอ เค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกอซ่า X ก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะมันจะรัวขึ้นนะครับไม่แน่อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู
เออรัว
นี่เห็นไหมมันรัวขึ้น
รัวจัดเลยกอซ่า X
อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่น
ลองยิงลองยิงตัวยิงหัวดู damage เท่าไหร่ สองร้อย
สองร้อยยี่สิบ
หัว
ก็ในหัวนะสองร้อยยี่สิบสอง
เออตัว
กระตุก
สี่สิบ
นี่ แบบเอาสองสี่เก้าละกัน
สองสี่เก้า X ตัวครับ
รัว รัวขึ้นเนี่ยปืนนี้มันมีประโยชน์มันรัวแล้วมันกระสุนเป็นร้อยนัดนะครับ
อืม
นี่อะไร
หัว
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
อืม
นี่มาของเราแล้ว
เอส วี ดี เอ็กซ์
บอกเบอร์นี้ก็รัวขึ้นนะดูดิ
อ๋อรัวขึ้นเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็เบอร์นี้มีความพิเศษคือ สามารถยิงร้อยวอได้นะ
ยิงตัวก่อน สี่ร้อยอุบลนั้นเดียวตายต้องเอางั้นเดี๋ยวเอา เอส วี ดี นะไปลองในโซนฟรีสไตล์นะ
เอาไปเลยสองกระบอก
อืม
เก่ามาแล้วอีลากำเบอีแลนซ้ายคนสวยยัง
รัวเป็นปืนกลเลยอ่ะ
นี่มาจ่อยวอ จ่อยวอได้เจาะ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 ยิงไปยิงไปแต่ไปยิงนานนะปื้ย มาได้ไงเนี่ย เอ้ยเราก็เออกดแตก ซองควงนะ เออ เออเออเออ กูยาวหัวยาวเหมือนกันนะแต่ไม่เล่นไป
มันรัวเร็วแล้วผมไม่โดน
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะหัวแตก ล่างปร่าง ร่างปร่าง ล่าง เออ
บอกว่าจะหาเจอไหม
เฮ้ยนี่ไงยังรู้ ยังไงยังไงคุณ damage เมื่อกี้
ยิงทะลุไอวอลได้
นะโมเฮ้ยโอ้เอวีดีธรรมดา เอวี ธรรมดา
อืมเอาไปก่อน นี่ได้ เอส วี ดี ธรรมดามา เราจะหา เอส วี ดี วาย
แต่เอฟดีธรรมดามาก่อน ที่นี่ยายหมดแล้วเนี่ย อ่ะเออเอฟดีธรรมดาอีกแล้ว
เอส วี ดี ธรรมดา
เฮ้ยผมอะไรออกแล้วทุกคนวันนึงผมขอไปดูตู้ก่อน เผื่อตู้มันจะ เอส วี ดี วาย ผมจำได้ว่าตู้ที่มันหล่นลงมามันจะมีมันจะมี เอส วี ดี วาย ไม่ใช่ไม่มี ตอนนี้ว่าจะได้แอร์แอร์แบบทุกคน หมายเราก่อนนู้นนู้นนู้น แล้ว อู้เอฟวีดีจะมาอีกแล้ว โอ้กอซ่าเอ็ก
กอซ่าเอ็ก
จอด เออไม่ใช่สักอะ ตัวนี้เสียงตุ้มปุ๊บ ตัวนี้เสียงตุ้มปุ๊บ
อ้าว แกนมาสเตอร์เลย
ใช่ไงก็ขาดแค่น้อยๆไง
นี่นะครับ มาสเตอร์นะครับ
เอส พี ดี ธรรมดาอีกแล้ว คน เอส พี ดี ธรรมดาอีกแล้ว อู้มาดิมาอีกทีเนี่ย
ได้ไหม
เอ๊ะก่อนค่ะ เปิดก่อน โอ้มี
มีไหม
อีกสิบเก้า
ไม่มีอีกแล้ว
เอาวงก่อน จะได้รู้ว่าวงอยู่ไหน โอ้โหวงอยู่ในน้ำทุกคน เฮ้ยใครยิงอ่ะ โอ้ยแล้ว ไอ้วงบีบมันน่ะเออวงหลังอีก โอ้ไป เฮ้ย งานเข้าแล้วทุกคนงานเข้ามากนี่ เฮ้ย ลงก่อน แป๊บ โอ้โหทุกคนคือผมหา airdrop มาทุกทั้งอันเนี่ยนะผมยังไม่เจอ airdrop เนี่ย เออระเบิด โดนไปดิ แอ๊ก ทุกคนไอ้วผมจะหมดอ่ะ ยากนะเนี่ย หัวแตก โอ้โหไม่เจอแล้วทุกคน หาบุก airdrop แล้วเดี๋ยวยังไม่เจอนะ airdrop หายากจริงๆนะเนี่ย หาโคตรยากอะทุกคน airdrop ผมหามากี่ airdrop ไปเนี่ยบ้านหามากี่ airdrop เนี่ย
อืมโอเคเอาไม่เจอก็ไม่เจอ
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
SVDY นะครับ ที่หาไม่เจอนะครับเลยใช้งานจริง
เนื้อ ใช่แล้วมีแต่ ปึ๊บ
<laughs> ก็มันคงสุ่มนะ สุ่มได้แหละ
แต่นี่คือหายาก
แต่วันนี้หาไม่เจอนะ ก็ดู เอส วี ดี ธรรมดาไปก่อนนะ โอเค
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ฟิลเตอร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ